สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทำ vlog หนึ่งวันที่โรงเรียน เราออกจากบ้านมาตอนเจ็ดโมงสองนะคะ ตอนนี้ เออเราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เรามาถึงโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงสิบเจ็ดนาที สแกนหน้าแล้วเรียบร้อย อันนี้คือแขกรับเชิญของเรา นะคะ แล้วก็กำลังทุกๆเช้าแล้วก็ต้องเดินไปโรงอาหารนะคะ เพื่อที่จะไปพบกับ เพื่อนฝูงของเรา แล้วก็มีพายกระซิบอยู่ข้างๆค่ะ นี่ก็คือแขกรับเชิญของเราอีกครั้งนึงค่ะ
ใช้คำว่าเพื่อนฝูงเหรอ
ทำไมอ่ะ ก็เพื่อนเยอะอ่ะ บาย
ตอนนี้อยู่ในแถวแล้ว
วอน วอนทุกคนนะคะ ช่วยเราด้วยค่ะ เอาหน่วยงานมาช่วยเราหน่อยค่ะ เราเดิน
นิ่งอ่ะหุ่นยนต์
และนี่คือ member ลับของเราเอง บ๊ายบาย ตอนนี้เข้าคาบแรกแล้วนะคะ เรากำลังทำงานกันอยู่ ทำงานอยู่นะคะ เป็นงานกลุ่ม กำลังตั้งใจตัดอยู่เลย เก่งมาก
นะคะเราก็วาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือรูป ดอกไม้ของเรา กำลังคนคนนี้เขากำลังทำตัวอย่างให้เพื่อน ให้ เด็กคนนี้ได้ดูว่าตัวอย่างจะเป็นยังไง
คือคนเก่งของกลุ่มเรานะคะ
สองคนนี้นะคะ จะต้องสอบผ่านแน่ๆ
และเราสามคน
เราสามคนตก
ใช้อันนี้ก่อนโอ้ยใช้อันนี้ต่อ
เราแก้ในวันอาทิตย์หน้า วันจันทร์หน้า ตอนนี้นะคะเรากำลังไปเรียนวิชาศิลปะค่ะ
และเพื่อนอีกสามคนไปห้องน้ำค่ะ
เราก็เลยเหลือกันอยู่สองคนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องศิลปะแล้วนะคะ
มาแล้ว มีแมลงวันมาเลยเต็มเลย
กำลังจะไปกินข้าวกันแล้ว ไปกินข้าวกินข้าว อุ้ย เอ้า มี เอ้า
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในชุมนุมที่มีแอร์นะคะ
ไอ้นัทต้องให้ข้อคิดหน่อย
เอ่อ ตอนนี้เพื่อนๆกำลัง
อืมว่าอะไรนะเดี๋ยวช่วยคิด
ทำงาน
นี่อะไรระบายสีที่นั่ง
ที่ ที่นั่งอ่ะอีนานอีที่เหลืองอ่ะสีแดง
งาน งาน
ส่วนเนี้ยเป็นสีทอง
เพื่อนๆกำลังขยันทำงานมากๆเลยนะคะ ในคาบชุมนุมให้ทายว่างานวิชาอะไร ให้ทายว่ากลุ่มเราอยู่ชุมนุมอะไร และให้ทายว่าชุมนุมนี้เป็นยังไงบ้าง ให้ทายว่าปกติเราทำงานหรือเปล่า ให้ทายว่าปกติเวลาที่เราอยู่ชุมนุมเราชอบมากแค่ไหนและเราทำอะไรกันบ้าง แต่วันนี้เราทำงานนะคะ บาย
โยกตัวด้วย โยกตัวด้วย เต้นแรงใส่ให้กันสองมือ สองมือ
นะคะแล้วก็กำลังทำงานภาษาไทย เราอยู่แต่กับงานภาษาไทยในวันนี้ ภาษาไทย and ภาษาไทยและ and ภาษาไทย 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 วันนี้เรียนภาษาไทยทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กลุ่มเราก็กลับเข้าสู่สภาวะติดเกม ไม่ใช่ติดเกมค่ะ ทุกๆวันเราจะเล่นเกมนี้นะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ เกมดีมีประโยชน์ค่ะ สามารถฝึกฝึกภาษาได้ด้วยนะคะ
คอมเมนต์มาเร็วคำว่าลี
แปลว่าอะไร คนที่เล่นเกมนี้เท่านั้นนะคะที่จะเข้าใจ ส่วนคนที่ไม่เล่นก็จะไม่มีทางรู้นะคะ เป็นคำศัพท์ยากค่ะ
งั้นโหลดมาเล่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนกำลังเข้าเกมนะคะ เราทำงานไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยค่ะ เราเก่ง
พี่นายอยู่คนเดียวค่ะ
นี่ค่ะ คนนี้ทำงานแต่ว่าโทรศัพท์ก็อยู่ในเกมนะคะ
เป็นผงค่ะผงวิเศษ
ส่วนเราก็กำลังจะเข้าเกมเหมือนกันค่ะ
นี่ไงนะ
ไปเจอกันในเกมนะคะ
มันเป็นผงวิเศษค่ะ
บาย ทิ้งเพื่อนตลอดเลยนะคะ คนนี้ ยูทูบเบอร์คนนี้กลับบ้านแล้ว บายตรา จะจบ
นี้เรากำลังเดินกลับบ้านแล้ว
vlog แล้ว กำลังจบ vlog วันนี้
ก็ vlog หนึ่งวันสำหรับการมาโรงเรียนในครั้งนี้ของเราห้าคน รวมบีมที่กลับบ้านไปก่อนแล้ว
ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ วน loop ไปเรื่อยๆ
เราสุ่มและจะกินดีด้วยวันนี้
เกม Mobile Legends นะคะทุกคนไปโหลดมาเล่น
ตอนนี้ทุกคนยมกันมากๆเลย ก็ฝากช่องกระหม่อม Channel ไว้ด้วยนะ เอ้ยกระหม่อมห้าห้าห้า
ได้กรอบรูปใหม่ด้วย
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืม
บาย จบ